ทำเลยทำเลย โอ้ไม่ไหว
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกรซ น้องกาย
อ่าวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะคะอาม่า
และนี่มีอาม่ามาด้วยแม่ของแม่แอนค่ะ
เป็นคุณแม่ของแม่แอนนะคะ
วันนี้นะคะเราเราจะพาทุกคนมาทานซูชิขั้นเท
ซูชิขั้นเทพค่ะอ่าที่ไหนคะ
พ ใช่ค่ะ คืออย่างที่รู้อยู่ว่าสุดยอดของซูชิมันคือการทานแบบ Omakase ถูกไหมคะแล้ววันนี้เราจะพามาทุกคนมาทาน
อ่า
Omakase ที่ Mizu by San Kyo Dai นะคะที่อาคารชาญอิสระหนึ่งที่ถนนพระรามสี่อยู่ใจกลางเมืองแบบเดินทางสะดวกมากเลยค่ะ
ค่ะ จริงๆป๊าป๊าไม่เข้าใจนะคะ Omakase คืออะไรเดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังเนาะ
ถูกต้องค่ะแต่จะบอกว่าสำหรับคนที่แบบเฮ้ยไม่ได้อยากจะมาทาน
อ่าโอเค
Omakase เขาก็จะมีพวกเป็น à la carte หรือเป็นเอ่อเป็นเซตให้เลือกทานได้ด้วยนะคะไปพร้อมหรือยังคะ
ค่ะ
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเลยเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยป๊าป๊า
อะไรคะ
นี่ค่ะเขามีแบบรางวัลจากวงใน User Choice การันตีตั้งแต่ปี
อ๋อ
สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
รางวัลเพียบค่ะร้านนี้ค่ะอ่า
การันตีได้ว่าไม่ธรรมดาเลย
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างหลังเป็นไงเป็นข้างหลังข้างในเป็นไงนะคะ
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ภายในบริเวณร้านนะคะบรรยากาศในร้านเนี่ยก็ต้องบอกว่าตกแต่งในสไตล์ที่อบอวลไปด้วยความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นสุดๆเลยค่ะที่นั่งเนี่ยก็จะมีไม่ได้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มาทานที่เนี่ยสมควรจะต้องจองล่วงหน้าก่อนเพราะไม่งั้นจะอดกินได้ง่ายมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครที่ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะ Omakase คืออะไรคือมันคือการทานซูชิที่แบบเชฟจะมารังสรรค์ อาหารมื้อพิเศษใช่เป็นคำๆโดยแบบเสิร์ฟป้อนเสิร์ฟป้อนทีละคำให้เราแบบนั้นเลยนะคะแล้วก็การใช้วัตถุดิบเนี่ยก็คือจะเป็นวัตถุดิบนำเข้าเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่นนะคะ
เมนูต่างๆใช่ไหมฮะ ทำสดๆอ๋อ อ๋อ
โดยจะคัดสรรสิ่งที่ขึ้นชื่อแล้วก็ดีที่สุดในฤดูกาลนั้นๆมานะคะมารังสรรค์ให้เป็นแบบว่าโอ้โหสุดยอดนะคะแล้วแต่ละคำที่มาเขาก็จะแบบค่อยๆเพิ่มรสชาติเพิ่มรสชาติไปเรื่อยๆเลยประมาณนี้นะคะ
อ๋อ โอเค ดังนั้นคนที่จะมาทาน Omakase จำเป็นต้องจองนะคะเออต้องจำเป็นต้องจองล่วงหน้าเท่านั้น
ถูกต้องค่ะเพราะเขาจะได้แบบสั่งล่วงหน้าแล้วก็เอามาจากตลาดปลาที่ญี่ปุ่นเลยนะคะและที่สำคัญอะไรรู้ปะที่นี่เนี่ยเขาเสิร์ฟแบบอาหารวัฒนธรรมวัฒนธรรมญี่ปุ่นดั้งเดิมนะคะเขาเรียกว่าเอโดะมาเอะค่ะเป็นต้นตำรับแบบญี่ปุ่นจริงจังแท้ๆเลยน่าสนใจมากเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่า
นะครับ โอเค ค่ะ โอ้ เออ ค่ะสำหรับราคาของมื้อ Omakase ที่เรามาทานนะฮะซูชิคอร์สนี่ราคาเท่าไหร่ฮะ
ถูกต้องค่ะ อ่าวันนี้เรามาทานมื้อเย็นที่เป็นคอร์สนี้นะคะคิเซ็ตสึนะคะราคาก็จะไม่แน่นอนในแต่ละวันจะอยู่ที่
อ๋อ
สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย วันนี้เราเช็คมาเนี่ยราคาอยู่ที่
ค่ะ
ห้าพันห้าร้อย
โอ้ห้าพันห้า
ซึ่งราคาที่แตกต่างกันเนี่ย
แตกต่างกันเพราะอะไรคะ
ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่นำเข้ามานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นต้องโทรเช็คล่วงหน้าก่อนนิดนึงอะไรประมาณนี้
อ๋อค่ะ เออ จะได้กี่กี่คำนะฮะประมาณ
ประมาณสิบสองถึงสิบห้า คำ
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วไม่ได้มีแค่มื้อเย็นนะคะก็จะมีมื้อกลางวันด้วยนะคะก็สามารถโทรสอบถามราคาได้เหมือนกัน
ค่ะ เออ
นี่จะเห็นว่ามื้อเย็นที่มันพรีเมียมมากๆนะคะราค ก็จะอยู่ที่มื้อละ หกพันห้าร้อย ถึง แปดพัน ต่อคนเลยนะ
ต่อคนนะฮะ
ใช่สำหรับคนที่อยากมาทานมื้อกลางวันนะคะ ราคาก็จะย่อมเยาลงมาหน่อยนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย สามพัน สี่พันประมาณนี้
ต่อคนนะคะเออ
ถูกต้องค่ะ
นี่เขาบอกว่าเป็นต้นวาซาบิเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ต้นวาซาบิอะฮะอ๋อ
เขาจะใช้เป็นวาซาบิสดเท่านั้นนะคะ
อ๋อเนี่ยฮะวาซาบิวาซาบิสดนี่ขูดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลย
เชฟก็จะแบบว่า ขูดแบบว่าให้ดู
โอ้โหสดๆเลยฮะ
ดูน่ากิน
อ๋อมาม่าจะกินทั้งก้อนใช่ไหมฮะมาม่า
ป๊า ทำไหมคะ
ฮะเอาไหมสักก้อนไหม
ไม่
<laughs> จะดีเหรอ
อันนี้ทั้งหมดจะมี สี่ อย่างในบล็อกเดียวนะครับ จะมีสรามาแมะ โต๊ะเอบินะครับ คือเป็นถั่วป่าอ้า จะมีกุ้งเป็นส่วนผสมอ่ายัดไส้เข้าไปด้วย ส่วนตัวนี้จะเป็นไทชิระโกะ ไทชิระโกะเป็นท่อนำสเปิร์มของปลากระพงแดง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดชิทาเกะนะครับ เป็นโฮตารุอิกะโอกิสเกะ เป็นปลาหมึกหิ่งห้อยนำไปหมักในซอสนะครับ
ปลาหมึก หมึกหิ่งห้อยค่ะ
หมึกหิ่งห้อยอะฮะมันเรืองแสงได้เหรอฮะ
ถ้าภาษาบ้านเรา ไม่รู้ภาษาบ้านเราก็จะหมึกกระตอย
<laughs> หมึกกระตอย อ๋อกระตอยอืมยาวทีเดียว โอ้ดูทั้งตัวฮะ ไง นี่หน้าตาเป็นอย่างโอ้โหมาอย่างนี้ฮะอืม
อืม
มาม่าขาชื่อร้านเขาชื่อมิสุเหรอฮะ
ค่ะ มิสึ
มิสุนะฮะมิสุนี่ยังไงฮะแปลว่าอะไร
ใช่ค่ะ มิสึจริงๆแปลว่าน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เหมือนกับการที่เลือกวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยล้วนมาจากน้ำทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดน้ำทะเลอะไรประมาณนี้ค่ะ
แปลว่าน้ำอ่ะ อ๋อนี่เป็นที่มา
มันก็เหมือนเปรียบสื่อถึงแบบว่าการนำวัตถุดิบชั้นดีของเขามา
อืม คืออาหารญี่ปุ่นต้องบอกเลยว่าเขามีการ display นะฮะ จัดจาน
คือไม่ใช่ว่ารสชาติวัตถุดิบดีอย่างเดียวหน้าตาต้องดีด้วยเพื่อให้แบบว่าคนเห็นแล้วอยากกินอยาก
อ่า ใช่ ใช่ หน้าตาต้องดียันเชฟนะฮะเชฟก็ต้องหน้าตาดีเชฟงง <laughs> อ่านี่อันนี้คืออะไรฮะ
ต่อไปจะเป็นซาซิมิครับผม
ต่อไปจะเป็นซาซิมิ
ซาซิมิฮะ ในปลาครับไม่เห็นปลาเลยครับ
อ๋อใจเย็นครับ
อ่ายังฮะ <laughs> ยังไม่ออก อากาเสะสองที่แต่ว่าเรามีสั่ง à la carte มาสำหรับเด็กๆนะฮะนี่อันนี้เป็นข้าวหน้าปลาระเอ้ยปลาปลาดิบนะฮะข้าวหน้าปลาดิบนะ
แซลมอน
แซลมอนนะฮะโอ้น่ากินนี่
แต่เก็บไว้ตรงนี้ลูก
อันนี้เป็นปลาอะไรนะจินดาระใช่ไหมฮะเออ เป็นไง
มีสาหร่ายพวงองุ่นด้วย
มีสไลด์พวงองุ่นด้วยฮะโอ้หากินไม่ค่อยได้นะอ่ะ
อันอันนี้อันนี้ต้องมีซีอิ๊วไหมมีมีอะไรมี
ลองชิมดูหน่อยค่ะ
ลองชิมไอ้สาหร่ายพวงองุ่นเหรอ
อ่าลองชิมดูไหม
หนูหนูจะบอกว่าหนู
เค็มๆไหม
อ๋อนี่เป็นไข่เนี่ยนี่ไข่
กินไม่ค่อยเป็นนะ
อ่าใช่อันนี้ไข่ปลานะ
อะไรเนี่ย
เนี่ยมันเป็น first time ของหนูเลย
เออ
ด้วยซีอิ๊วนะ
จิ้มก็ได้นะคะนี่
จืดๆอ่ะ
จืดใช่ไหม
ครีม
อ่า
อร่อย
แซลมอน
อ่าเดียวครับ
มาก ปลาน้ำเค็มนะฮะ
อันนี้จืดๆใช่นะ
รสอร่อยเนี่ย
เกดกิน เกดกินอะไรฮะแซลมอน
สดมาก
สดมากอะฮะอร่อยไหม อร่อยอ่ะนี่นะครับเราก็แอบดูเชฟในการแล่ปลาที่เราจะกินนะฮะ
ก็
มีดแลดูคมมากฮะ
หม่าม้าจะบอกว่าหม่าม้าน่าจะซื้อไว้ที่บ้านสักอันหนึ่งกันป๊าป๊าดื้อ
ฮะเดี๋ยวยังไงนะ
เฉือนคอเลย
กันเฮ้ยโอ้โหโหดโหมีดอันนึงนี่เท่าไหร่ฮะ
ตำตามว่าสองสามหมื่นนะครับ
โหสองสามหมื่นนะ
เขาบอกว่าสามเล่ม สามเล่มเกือบแสนบาทแพง
เกือบแสนบาทนะโอ้โห
งั้นลงทุนไม่คุ้มค่ะเอาปืนกระบอกเดียวดีกว่า
ไม่คุ้มไม่ให้ป๊าป๊า ไม่ได้ดีขึ้นเลยเออดีขึ้นเลย
บุระเหรอ
โอ้เนี่ยมีนี่เทมปุระมาแล้วนะ ยังไงกายกินเทมปุระโอ้โหร้อนไหม
ตะเกียบกายไม่ถนัด
แล้วอร่อยมาก
ฮะ
ตะเกียบกายไม่ถนัดกายเอามือค่ะ
อร่อยมาก อ๋อมือเลยค่ะไม่ทันใจใช่ไหมอันนี้อะไรฮะ
อันนี้จะเป็นเอ็นกาวะนะครับเป็นครีบปลาตาเดียวนะครับผม
เอ็นกาวะ ที่ปลาตาเดียวฮะ
ให้ออกหนึบๆนิดนึง
กินได้เลยหนึบๆเป็นขี้ปลา
อืม มันมี รสชาติเปรี้ยวๆอืม
เป็นเกลือมะนาวครับ
อ๋อมีเกลือมะนาว
เชฟใส่มาให้แล้ว
อือหืออันนี้เป็นปลาไหลอ่ะ กินจริงๆ นี่
ชิโร่มิรุไง
ปลาไหล
นี่ไม่ได้รวมอยู่ใน Omakase นะฮะ
อันนี้ก็คือสั่งเอง
อ่า คิ้วเลยคีบเลยค่ะ อ่า อร่อยไหม
อืม
เออเหมือนนาโกย่าไหมฮะฮะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก <laughs> อ่านี่อะไรฮะ
อันนี้จะเป็นชิโร่มิรุไงนะครับเป็นหอยงวงช้าง
หอยงวงช้างอะครับโอ้
พันธุ์สีขาวนะครับผม
อันสีขาวด้วยกินช้างเผือก <laughs> อ่าชิมชิม
ใหญ่มาก
ปมาไม่เคยกินเลยใช่ไหมชีวิตนี้
ชีวิตนี้
อืมนี่ลงไปอาบวาซาบินิดนึง โชยุกับวาซาบินะ
อืม
ไงฮะ
กรอบกรุบกรับ
กรอบเหรอฮะอ๋อ
กรอบกรุบกรับเนื้อเด้งมากการกินวาซาบิที่ถูกต้องจะต้องเอาวาซาบิวางบนนี้
อืม อ๋อ
แล้วค่อยคีบไปจิ้ม
อ๋อเหรอทุกทีป๊าป๊าเอาไปละลายในโชยุหมดเลยฮะ
คือต้องบอกว่าแบ่งต้องแบ่งวาซาบิเป็นสองประเภทอันนี้วาซาบิสด
ฮะ ค่ะ อืม
ซึ่งราคามันจะแพงมากถ้าเราไปจุ่มลงไปในโชยุเสียของแล้วก็กลิ่นมันก็จะหายไปแล้ววาซาบิสดเนี่ยรสชาติความฉุนความอะไรมันจะไม่เท่าวาซาบิผงที่ตามร้านญี่ปุ่นทั่วไปเขาเสิร์ฟ
อืม เสียของ เออ อ๋ อ อืม อ๋ออันนั้นทนไม่ไหวอ่ะอันนั้นได้กินสดๆยังไม่ไหว
ใช่คือถ้าเป็นวาซาบิผง
ค่ะ
มันฉุนมากเราอาจจะเอาไปละลายในโชยุก็ก็ก็ได้แต่ถ้ามากินร้านแพงๆแบบนี้ร้านที่แบบเอ้ยเขาใช้วาซาบิสดอะไรเงี้ยต้องกินแบบนี้เท่านั้น
ก็อ๋อ เออ ค่ะ เริ่มเป็นซูชิ
เป็นซูชิแล้วค่ะ สังเกตได้จากนั้น
เอ่ออะไรคะ
เขามีผ้าเช็ดมือมาให้
อ๋อนี่ผ้ามีผ้าเช็ดมือนะฮะคือกินแบบ
เดี๋ยวเราจะใช้ มือ
จริงๆของญี่ปุ่น original จริงๆ ก็คือใช้มือเปิบเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็กินให้หมดคำนะ ยัดเข้าไปทั้งคำแบบนั้น อย่ากัดครึ่งเพราะมันจะเสียรสชาติ
อ๋อ
แล้วก็พอเชฟเสิร์ฟมาต้องกินให้หมดภายใน
อ๋อ
ยี่สิบ วินาทีค่ะ
ทำไมครับ เช็ดมือก่อนค่ะ เดี๋ยวมือจะเค็มนะ อืม จิ้มไหมคะ ไม่จิ้มเลยเหรอ ลุยเลยเหรอ อืม เป็นไง เป็นไง
ยังถือเต็มปากอยู่
เต็มปากอยู่
นุ่มละมุน
อืม
นะ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างคือข้าวค่ะ ข้าวมีความ
ปลาไซโดริครับ
เหนียวนิดๆนะคะ แล้วก็เป็นเม็ด
อืม
อันนี้มีหลายตัวครับ
สัมผัสได้เลย
เปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึงไหม
เปรี้ยว
อืม มันต้องอร่อยแน่เลย อืม อ่ะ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 
คือกินแต่ละคำมือต้องสั่นหน่อย เพราะคำหนึ่งหลายตังค์
<laughs> ฟินไหม ฟิน ใช้มือเลยนะฮะ อ่า ตามดั้งเดิมเลยฮะ
ทั้งคำนะฮะไม่มีครึ่งนะครับ
ทั้งคำ คำเลย ทั้งคำเลย
ต้องยัดกันทั้งคำเลย
มันเออ ทั้งคำเลย โอ้ ไม่ ไม่ไหว อ่ะ กัดกัดกัด อืม
ปากเด็กเล็กนะ
ฮะ ไหวไหม ไม่ชอบ
ถ้าคุณกินก็เต็มปาก
เต็มปาก ชอบไม่ชอบ ชอบ อร่อยไหม ฮะ อร่อย เอามะนาวออก <laughs> น้องเคสไม่ชอบกินมะนาว อ่ะ อ่ะ อย่างนี้ เอาหมดคำได้ยัง
เชฟอุตส่าห์บรรจง
ได้แล้ว
สามแบบเสิร์ฟแบบนี้นะ
ฮะ อะไร
ทำไมทำมัน
ไม่
ช่วงแบบย่างเรา
เคสไม่ จำ
จะบอกว่าชอบมากเลยนะ
ปั๊ม
เชฟเขาใส่ใจ
ใส่ใจ
เมื่อกี้เชฟถามว่าวาซาบิคำแรกที่ปาดให้เนี่ยพอหรือยังครับมากน้อยเพิ่มได้นะ
เอ่อ อ๋อ
ชิมาจินะครับ
อันนี้อะไรฮะ
ชิมาฮะ
จะเป็นปลาหางแข็งนะครับ คล้ายๆปลาสีกุลมะเรา
แข็ง กินเยอะๆจะได้หายหัวแข็ง อืม ปลาหางแข็ง ไปแข็งที่หางแทน <laughs> อ่ะ กินกินกิน อันนี้ต้องจิ้มไหมฮะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเลยนะฮะอ๋อ
คือ
เขาป้ายมาแล้ว
แทบทุกคำของ Omakase อะเชฟจะป้ายซอสจะป้ายโชยุจะป้ายอะไรที่แบบเข้ากับรสชาติมาดีอยู่แล้วนะคะ
อ๋อเรียบร้อยแล้ว นะ อ่ะ ฮะ
เนื้อปลาจะเด้งๆหน่อยอันนี้
เด้งๆอ่ะ นี่กุ้งหวาน น่ากินมาก
อามะเอบิครับ
เอาใหม่
อืม
เป็นไง
คือต้องบอกว่าบางทีไปกินกุ้งหวานที่ญี่ปุ่น เรายังมีความรู้สึกมันคาวนะ
อืม
แต่อันเนี้ย ไม่มีความรู้สึกเลย
หัวไชเท้าหมักข้าวนะ
หัวไชเท้าหมักข้าวเชฟให้ทานเพื่อพักพักเบรกลิ้นค่ะ
เพื่อว่า
เพราะว่าเดี๋ยวคำต่อๆไปรสชาติจะเข้มข้นขึ้น
ปลาจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อืม ไม่เจ้มจ้นเราไม่นอนค่ะ นี่อะไรครับปลานี่ปลาอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นชูโทโร่นะครับอากาสึอากาสึคือข้าวน้ำส้มสีแดง จริงๆ ตัวเนี้ยชูโทโร่ใกล้เคียงไปกับโอโทโร่แล้วเพราะว่าตัวนี้เป็นทูน่าที่มาจากวากายาม่า
อ่ะจะบอกว่าถึงแม้จะมีมันเยอะนะ แต่มันมันมีความแบบว่าละเอียดละเอียดอ่ะ
อืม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 อ่ะชิมดีกว่า
เห็นปะ
อืม ไง
เนื้อนุ่มมากอ่ะ
อืม
ไปโชยุ
อืม อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นโอโทโร่นะครับผม
โอโทโร่นะฮะ
โอโทโร่จะเป็นส่วนท้องของปลาทูน่า
แบบไม่คาวมัน มันก็กำลังดีแบบฉ่ำลิ้นพอดี
อืม อธิบายไม่ได้
เอาไปสองนิ้วเลย อันนี้คือไอนาแมะนะฮะอืมอืม
อร่อย ไม่รู้จะบรรยายยังไง
คือตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วนะ นี่อันนี้ต้องร้องเพลงอ่ะขอมือเธอหน่อยอ่ะ
ขอมือเธอหน่อยไม่ใช่
ต้องห้ามแตะเลยใช่ไหมฮะต้องอยู่ในอุณหภูมิมือเท่านั้นเหรอ
ครับอันนี้คือผมจะไม่ได้ใส่สาหร่ายนะครับมันก็อาจจะมีไหลๆนิดนึง
เออ
อ๋อ
ก็ต้องให้รีบทานว่า
เออ อ๋อรีบทานเลย
คือเป็นการย้ายความเสี่ยงจากมือเชฟมาที่มือเรา
อ่าอันนี้คืออะไรนะฮะปลาอะไร
เป็นอุนิครับ
นี่
อูนี่ฮะหอยเม่นนะอ่าหอยเม่นหอยเม่น
เป็นไข่หอยเม่นนะครับผม
ดีค่ะ
ดีค่ะ
ร้านนี้ไม่มีอะไรไม่ดี
ดีค่ะกินเยอะ กินเยอะไม่ได้ค่ะมันแพง <laughs> อ่าอันนี้ต้องขอมือเธอหน่อยเหมือนกันใช่ไหมฮะนี่อ่ะ อ๋อ อืม
ไม่มีคาวสักนิด
อืม พูดได้คำเดียวต้องมาลองเองเนี่ยเป็นซาบะอ่ะพันธุ์อะไรนะอันนี้
ใช่
ฮิมุกะซาบะครับ
ฮิบุกะซาบะ ฮิบุกะซาบะ
ต้องทำเสียงตื่นเต้นด้วย
แบบ อืมคือปกติกินซาบะที่อื่นนะจะรู้สึกคาวนี่ไม่คาว
ใช่
อันสุดท้ายยังครับเชฟ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นปลาไหลใช่ไหมฮะ
ปลาไหลน้ำทะเลครับปลาไหลอนาโง
ปลาไหลน้ำทะเล อ๋อนี่ปั้นละเชฟเริ่มปั้น
เราจริงๆเรานำไปต้มแล้วครับแต่ว่าเราไปย่างซ้ำเพิ่มแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
ห่อด้วยใบไผ่ญี่ปุ่นนะครับ
จะได้หอมขึ้น
อืม
ใช่
อันนี้อะไรจะมีมีส้มด้วยเหรอฮะ
อ่า
เพราะอะไรคือ ให้มีรสส้มด้วยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้มันน่ากินกันนะเนี่ยอ่ะชิ้นนี้ยกให้น้องเกรซอ่ะน้องเกรซชอบกินปลาไหลอ่ะ
ร้อน
ร้อนอ่า กัดครึ่งหนึ่งอืม เป็นไงรสชาติ เยี่ยมเหรอฮะโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เกรซชอบ
อุโซยากิทามังโงะนะครับ
อันนี้ก็คือแปลเป็นไทยก็คือไข่หวานนั่นเองใช่ไหม
ครับ
เออเออครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้ใช้เครื่องปั่น
อ่ะฟ้าเคยกินแล้ว
มีโกโก้
ไง
ผสมรวมกันมีกุ้งจากเมืองชิบะเป็นส่วนผสมด้วย
เหมือนขนมเลยนะ เออ อืมเป็นไงอร่อยไหม
เหมือนกินขนมเค้ก
เออเหมือนขนมเค้กเลยอันนี้คือ
ซุปหอยลายญี่ปุ่น
อ๋อหอยลายญี่ปุ่นนะฮะ
นี่ตัวแบบใหญ่มากเลยดู
โอ้
ปกติเห็นซุปที่อื่นหอยมันจะตัวเล็กๆ ตักขึ้นมาดูดแทบไม่ออกใช่ปะนี่แบบตัวใหญ่มาก
อืม สุดท้ายอ่ะปิดด้วยไอติมนะฮะ
ใน Omakase เซตนะคะ เขาก็จะมีปิดท้ายด้วยไอศกรีม มีให้เลือกสี่รสนะคะ อันนี้เป็นรสซากุระ
อ่า อ่า
ซึ่งต้องบอกว่ามาเนี่ยซากุระแต่ละช่วงอาจจะไม่มีนะคะ เรามาปัดช่วงซากุระพอดีแล้วอันนี้จะเป็นรสคิทแคทชาเขียว
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ฤดูกาล
แล้วก็จะมีรสนมฮอกไกโด แล้วก็รสส้มยูสุอีกอันหนึ่ง
อ่าเลือกได้คนละมาปุ๊บน้องเกดจองอ่ะอ่ะซากุระนะ เออมันซากุระตรงไหนอ่ะ มันซากุระไหม อ่ะ ไม่รู้
ซากุระเหรอ
อ่าคิดแคทชาเขียว เหมือนคิดแคทชาเขียวที่เรากินไหมเนาะ อ่า
ตักไม่ขึ้น
ตักไม่ขึ้น อ่าเหมือนไหมเหมือนอร่อยไหมคะ อ่ายิ้มฮะ
มากแทบจะคลานออกจากร้านนะคะ
อร่อยไหมคะเด็กๆอร่อยไหม
อร่อย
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 มาก
มาก
มาก ก็ถ้าใครนะคะ อยากจะมาทาน Omakase แบบพรีเมียมแบบนี้นะคะ ก็มาได้ที่ Mizu by San Kyo Dai ที่ชาญอิสระหนึ่งถนนพระรามสี่ค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะคะต้องจองมาล่วงหน้านะคะถ้ากินโอมากาเสะนะคะ
ถูกค่ะแล้วก็ราคามีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่เทศกาลแล้วแต่วันอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
นะคะเช็คเช็คได้ที่ช่องทางต่างๆของร้านอีกทีนะคะโทรมาถามก็ได้อ่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ใช่ค่ะ
พุงดูพุงพุงใหญ่
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย